วันนี้ BMW ได้ปล่อยภาพรถกระบะต้นแบบที่ใช้พื้นฐานมาจากรุ่น X7 ที่ออกแบบโดยนักศึกษาฝึกงาน ที่ทำงานร่วมกับฝ่ายสร้างรถต้นแบบของบริษัท โดยใช้เวลากว่า 10 เดือนในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมา ตัวรถมีความยาวมากกว่ารถต้นแบบที่เป็น SUV 10 เซนติเมตร ความยาวกระบะท้ายอยู่ที่ 140 เซนติเมตรเมื่อปิดฝาท้าย และอยู่ที่ 200 เซนติเมตรเมื่อเปิดฝาท้าย มีการใช้พลาสติกคาร์บอนไฟเบอร์ในส่วนต่างๆ เช่นหลังคา ฝาท้ายกระบะ ประตูท้าย ที่ช่วยลดน้ำหนักไปได้ถึง 200 กิโลกรัม จากน้ำหนักปกติของ X7 โดยพื้นกระบะท้ายทำด้วยวัสดุไม้ ที่ผู้ออกแบบโชว์ความทนทาน ด้วยการบรรทุกมอเตอร์ไซค์ BMW F850 GS ไว้ด้านบน รถกระบะคันนี้สามารถรองรับได้ 5 ที่นั่ง BMW มักจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการปล่อยภาพรถกระบะต้นแบบออกมาให้ชมกันเป็นระยะ ซึ่งผู้บริหารก็ออกมาปฏิเสธโดยตลอด ว่าบริษัทไม่มีแผนในการผลิตรถกระบะออกมาจำหน่าย จึงไม่น่าแปลกใจที่รถรุ่นนี้เป็นผลงานของนักศึกษาฝึกงาน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ